ครับท่านผู้ชม ก็ตอน
อี พี นี้เราจะมาทำอะไรเหรอ
เราจะมาเล่นมาครับไง จะมาหาเพชรกันนะ หาเพชรเจอเพชร
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้เพชรดิ
อะไรนะ ใช่เหรอเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเพชรทุกคน
โอ้ขุดมั่วๆเจอเพชรไอ้กี่กี่อันกี่อันดูก่อน
ชิบโอ้โหหนึ่งกองเออ
เยอะเลย
อย่างนั้นก็ยังดีวะ เจอ
เฮ้ยตรงนี้ด้วย
เอ้ย เจอ เอ้ย แล้ว lapis อยู่ไหนอะ
เออเวลาพีดอะ
เออแล้ว lapis อยู่ไหนวะ เฮ้ย เกม bug โบนี่ เจอเพชรแต่ไม่เจอ lapis เอ้ย อยู่ตรงนี้เปล่า
หนังเด้
เอ้าตรงนี้ไม่มี lapis เอ้าแล้ว lapis อยู่ไหนอะ เอ้า เอ้าแล้ว lapis อยู่ไหนอะทุกคน เฮ้ย อะไรวะตรงเฮ้ย ลองขุดดิ ลองขุดดิ
ไปไปไป
เอ้ย เจอเหล็ก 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 ขุดเหล็กก่อน โอเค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 
ขอสร้างเตาเผาก่อน
ได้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 
ต้องย่างอาหารอีก
ชีต มองไม่เห็นเว้ย ปักท็อตโอ้โห เหล็กโคตรเยอะทุกคน ว่าแต่เราก็ไม่ต้องการเหล็กแล้วใช่ไหมวะ แล้วก็จะขุดทำไมวะ ช่างมันเถอะขุดไปเถอะใช่ไหมเผื่อมีเพื่อนเรามาเล่นอีกไง
ไม่เป็นไร
แล้วขุดเผื่อเพื่อนไว้ใช่แล้ว lapis กูอยู่ไหนวะ
ไม่ได้ลาพีดอ่ะ ควรได้ลาพีดด้วยไม่ใช่หรอ
เออเขาบอกว่าแปดสิบแปดมันต้องมี lapis เออวันแล้วเล่นอันดับสิบเจ็ดนี่วะ
เออ
โอ้ยก็ตกใจหมด lapis อยู่ไหน โอ้ย มาเฮ้ยเจอว่ะยีด
เรา
อี พี นี้โคตรโคตรตึง เออว่ะ
ตึงโป๊ะตึงปะปะเปียเปียปะฮะ
เออมีไม้อยู่ มาทุกคน เอ้าเราจะมีตัวค้ากูจะค้ามาทำไมอีกวะเนี่ย โอ้ย
ปวดหัว
โอ้ยทุกคนของผมตึงเกินอ่ะ
ตึงโป๊ะปะเปีย
เล่นมาสอง อี พี เจอเพชรอะครับ คือมันตึงโป๊ะป้าโป๊ะป้าโป๊ะเปี้ยครับ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหเกิน โอ้โหตึงเกิน เพื่อนผมตึงไปจริงๆ ผมลง mod ทุกคนผมลง mod นะ อย่าอย่าแปลกใจนะว่าทำไมชุดผมเป็นแสงอุตสาจริงๆแล้วมันคือเกาะเพชรเอ้ยไม่ใช่เกาะเหล็กนะครับไม่ใช่เกาะเพชรนี่เห็นไหม iron เนี่ย มันคือเกาะเหล็กนะครับผม อันนี้ก็คือดาบเหล็ก อันนี้คือสีชมพูอันนี้คือดาบเพชรนะครับทุกคน ผมลง mod ฮารุโตะกับเพื่อนใช่ไหมใช่ไหม
ใช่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 
เออแล้วโล่ โล่ฉันหายไปไหนวะ
ไม่รู้แหละ
ขโมยเหล็กเพื่อนดีกว่าไหม
เฮ้ยยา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 
นายมีเพชรกี่เม็ดวะ
หึ
นายเพชรกี่เม็ด
หนึ่ง
หนึ่งเม็ด ยอดเลย
หนึ่งเม็ดทำอะไรได้
เออ
ทำพัวได้แต่ก็ไม่เอาดีกว่า
หนึ่งเม็ดทำพั่วได้ โอ้โห เสียดายไม่เจออีกหนึ่งเม็ดอะเพราะเรามีอีกหนึ่งเม็ดสามารถใช้พีเอ็กเพชรสองคนได้อะ งั้น นาย ไปขุด obsidian ให้หน่อย ไปนรก เอ้า ไม่ทิ้งวะเพื่อน มันไม่ทิ้งอะ อ่ะ
ให้เลย
เออไปเถอะ เราเป็นสายล่าอยู่ละ
อ่ะ
งั้นขอเหล็กนะ
โอเค
เราไปทำโล่ โอเคทำโล่เสร็จใส่โล่ปุ๊บ เท่ขึ้นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ขุดอย่างนานเลย
ถึงแม้ผมจะเล่นมาสอง อี พี แต่ว่ายังใส่เกาะเหล็กอันเดิม ไม่ได้กูด นี่เอ้ยทำไมต้องใส่เกาะอันเดิมวะ ใช่ไหม ใช่ไหม
โอ๊ยเอง
ว่าไง
ลาวา
อีกแล้ว
เออตรงนี้
เจออะไรนักหนาวะไม่
กูตักไม่หมด
ขาดเด็กสองอัน
น้ำหาย
ฮะ
น้ำกูหาย
<laughs> น้ำหาย เรียบร้อยฮะน้ำเพื่อนผมหาย ดีจริงๆเลย โอ้ตึงเกิน
พอแล้วมึงไม่ขุดนะ
ผมตึง ผมตึงไปจริงๆ ใส่ไอ้นี่เข้าไปอีกแล้วใส่อันนี้เข้าไปอีกอือหือ
ไปขุดอีกบ่อหนึ่งดีกว่า ใช่ไหม ขุดอีกบ่อหนึ่งดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ เอ็งต้องขุดอะ
ถ้าอยากไปเอง
เอ็งเตรียมไอ้นี่ไว้ยังอันนี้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 เตรียมไว้ยังเตรียมไว้ก่อนเผื่อลาวาลวกเออเราไปหา
แต่ว่าเราเราไม่มีน้ำนะ
เราไปกับเอ็งดีกว่าวะ
ไม่มีน้ำให้เราเลย
ฮะ
ไม่มีน้ำให้เราเลยนะ
แล้วถังอะ
ถังมันมีอยู่แต่น้ำหาย
ก็ตักน้ำสิ
น้ำอยู่ไหน
น่ะ
ตรงข้างหน้า
น่ะ ขนาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ที่ที่ผาหันหน้าไปอะ เออเนี่ยไอ้ตรงนั้นก็ได้ตักเถอะ
แต่วะภูผาหันหน้าไปอ่ะ
ใส่เหรอจะใส่เหรอ
ตรงนี้กูตักไม่ได้อ่ะ
ตักเรื่อยๆเดี๋ยวตัก
มันไม่ใช่น้ำแบบเต็มอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
ไม่เอ้ยงั้นตรงนี้ตักได้เปล่า ผมข้าวไว้ก่อน
โอ้โห
ระวังลาวตกลาวาพาอุดลาวาก่อน อุดก่อนเดี๋ยวมันตก สวย ตักได้ไหม ตักได้ยัง น้องอาสลอตโต้น่ารัก
ไม่ตักไม่ได้เลย
เอ้ยเจอ redstone ทุกคนโอ้ redstone โคตรเยอะเลย
รักสุด
นี่นี่ตรงนี้มาดิดิ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตักได้ป่ะเผื่อตักได้อ่ะมาตรงนี้มาดิมาตรงนี้ โอ้ยแม่งไหลโคตรเยอะเลย
สวยละ
เอ้าแล้วกูจะขึ้นมาทำไมวะ
ลงมาลงมาลงมา
ทอดทอดฉันขอคืนด้วยอ่ะ โอเคไปเราไปหาที่อื่นกัน
แปลกใจนะแบบ ด้านบนมันมีทราย
อย่านะ
ด้านบนมันมีทรายแล้วก็เลยมาขอ
ฮะ เพื่อเอามาหาเพชรแต่ว่าพอหามันก็ไม่เจอ เฮ้ยนี่ไงลาพิษอ๋อไม่ใช่โอ้แม่งเฮ้ยมองน้ำเป็นลาพิษ
ลาพีชเหรอ ลาพีช อ๋อลาพีช
ไม่ใช่น้ำ
ฮะน้ำโถ
มีไม่ไม่น่ามีลาวาหรอกมั้ง อยากไปนรกอยากไปนรก อยากไปนรกแล้วอะ ได้ไหมได้ไหม
มันไม่มี มี obsidian กี่บล็อกเนี่ย
ไม่มีเลยกูมี
มันมีแค่ห้าบล็อก
มันมันสร้างได้ไหม
ยังไม่ได้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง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 มันต้องใช้หกอันขาดหนึ่งอัน เออถึงแม้เราถึงแม้เราทำได้แล้วว่าขาด flint อยู่ดีป่ะวะ เออเราไม่ค่อยหา gravel กันก็ได้ เอ้ขุดอีกหนึ่งอันก่อนแล้วเนี่ยขุดอีกหนึ่งอันก่อน
ตรงนี้นะ
เออขุดอีกหนึ่งอันก่อนมันสามารถทำได้ แต่ยังต้องหา flint อะเดี๋ยวหา flint ก่อน
มันมี gravel อยู่นะ
ตรงไหนวะ
แต่ไม่รู้เออมันอยู่ข้างบนไม่เหรอ
โอ้ยแล้วกูจะขึ้นไปได้ไงวะ
ความหวังทำไมวะ
เฮ้ยนี่ไง lapis ดูดิ
นั่นไง gravel
ไหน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  ปั๊มปั๊มมาพี่ปั๊ม gravel
เออกูได้แล้วไม่ไม่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวขุดแบบ
เอา ได้ flint เหรอ เอา lapis ไปด้วยไหมอะ เอา lapis ไปด้วยปะ
เอาไม่ไม่ต้องหรอก
เผื่อ enchant ดาบไง
แต่เราต้องได้ obsidian อีกนะ
เออว่ะ
เองอยู่นิ่งๆก่อนอ่ะเอาไปกิน
ได้ flint เอาไป craft ใช่ไหม
แม่งก็เอา obsidian เอาไปด้วย
นี่ไง flint and steel ขาดเหล็ก
obsidian ไปด้วย
ขาดเหล็กเรามาเอาเหล็กโอ้โหเหล็กสิบเก้าอัน
อะไรขุดมาเยอะ
ไม่ไม่
อ๋อเองเอามาเพิ่มได้ไหม
เออใช่ใช่วิดีอาที่เหลือสิบอันตรงเนี้ย
อืม
ทำก่อน
ขอบคุณ
flint and steel obsidian ใช่ไหม
อืม
เราต้องสร้างที่ไหนกันดี เออ ตรงนี้ดีไหม
เราสร้างไกลๆเลยไหมไม่กูสร้างชุดเกาะดีกว่า
เออเอ็งสร้างเราไว้ได้ปะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเอ็งสร้างให้เราได้ เดี๋ยวเราไปเผา ได้ไหม เดี๋ยวเราไปเผาให้หน่อยได้ไหม ตรงเราตรงเรา นี่ปะเราสร้างแล้วก็วางตรงนี้ไหม ใช่ไหมคะ
นี่เหรอเหล็กใช่
เออขุดให้หน่อย เราต้องเอาไปวางอีกใช่ไหม
โหเหล็กเยอะ
เฮ้ย
อืม
diamond
อ๋อ mining สุด baby
เฮ้ย ทุกคน
อะไร
diamond
เดมอนเหรอ
เออ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อโอเค
เฮ้ย
เจอเพชรแล้ว
มึงไม่ตื่นเต้นอะไรหน่อยเหรอวะ ตื่นเต้นสักนิดนึงก็ได้นะเว้ย
<laughs> เออมันก็ตื่นเต้นอยู่หรอก
แต่ ตื่นเต้นแบบอึ้งๆใช่ไหม
เก็บซ่อนความตื่นเต้น
แบบตื่นเต้นแบบอึ้งๆใช่ไหม
เออ
มามามาทำ
ทำ
อาซาโต้มึงหลบไปดิกูเตะหน้า เห็นไหมมันร้องเห็นไหมเห็นปะมันกลัวผมทุกคน สุดครับ
ไป
กดด้วยกระปี้จะไม่ทำอะไรครับพี่ทำกันไกลได้ไหมอะ
จบไป อืม
กันไกล
กรรไกรไม่มีมีแต่ปากกา เข้าใจป่ะวัยรุ่น
อ่ะเราก็สลัตโต้มาเป็นเพื่อนด้วย
บอ <laughs> สวย ครับ โอ้มันติดตรงนี้อะวูดี้อ๋อติดติดตรงนี้ ก็ขุดทิ้งดีครับ
แสงแค่ไม่มีแสงฮะ
เอามันทำอะไรอยู่วะ ปักท็อตดิดิ บอกไว้แล้วปักท็อตดีกว่า
ไม่มีท็อตแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มีอยู่หนึ่งอันเนี่ย
ครับ เออไม่พออ่ะวูดี้ ประตูนรกสร้างไม่พอ
ต่อเอ๊ะเอง
มันขาดมันขาดอะไรอะไร
เอง แต่ว่าเรา
อะไร
เออกู กูจะเอาน้ำไปทำไมในนรก
เออ ไม่ได้ไปขุดมาอีกได้ปะ
เออเดี๋ยวหาให้
มันขาดอ่ะมันขาดมันขาด เนี่ยมันขาดจริงๆด้วย
อีกกี่อัน
ขาดอีกหนึ่ง สองสามสี่อันสี่อันสี่อัน เราต้องขุดอันนี้ไปด้วยนะทุกคนเพราะว่า เพราะผมใช้เป็น
เยี่ยมลาวา
ฐาน โอเค ทำตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วตรงนี้อีกสอง ตรงนี้ขุดออกก่อน วางไปเสียมโอเค ระหว่างนี้ผมก็ ไถไถเหล็กเพื่อน ขอเหล็กหน่อยจะทำชุดเกราะ
โอ้ อีกกี่อันนะเอง
สี่อันสี่อัน
ตอนนี้กูมีตอนนี้กูมีสามอันอีกหนึ่งอัน
ขาดหนึ่ง <laughs> เอิม อืม รองเท้า อะไรวะเพื่อน
ที่แอคทิ
ทำไมนะ
มันมีหินอยู่ด้านล่าง อีกชั้นหนึ่งเป็นลาวาใช่ไหม
แล้ว ใช่ใช่ใช่
กูไปขุดหิน แล้วซีเดียนก็ร่วงลงลาวาไปฮะ
เดี๋ยวขุดให้ไหม
เออกูได้แล้วกูได้แล้ว
เสียนเอามามามาขอขอขอ ไปเราไปนรกกันเถอะ สร้างเขาเรียกว่าสร้างแบบชาญฉลาดเลยทุกคน ทำไมจุดไม่ได้ทุกคน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ ไปเตรียมของก่อน เฮ้ยอาสาตัวมันจะเข้าอ่ะ โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้วนะ สร้างสะพานก่อน
เราขอฟาร์มหินก่อนนะ เดี๋ยวของบล็อก
ทุกคน อาซาโต้อยู่ในหิน เฮ้ยจริงจริงจริงเนี่ยเนี่ยเห็นตามปะ
เฮ้ยทำอะไรนะ
แล้วมันจะขุดให้มันออกมาทำไมนะมันก็มากวนกูอีก เรียบร้อยฮะ ช่างมันเถอะแล้วข้ามไปตัวหนึ่ง
อย่าเลย
แล้วมันไม่หลบอ่ะ เราจะต่อทางอ่ะ หลบไป
ค่ะ
เออไปได้แล้วไม่เอ้ย ผมต่อสะพานแล้วทุกคนอย่าคิดว่าผมทำอะไรผมต่อสะพานอยู่ตรงนี้ ไม่อยากขุด lapis ไปอัพเวลวะแต่มันก็ต้องขุด obsidian อีกวะ นี่มันชุดอะไรของกูวะเนี่ย มินาโตะเหรอเนี่ยฮะมันใช่เหรอวะมันใช่มินาโตะเหรอวะ เออทุกคน
บล็อกหิน
ผมต้องขาดอะไรอีกนะ ผมขาดอะไรอีกวะ
เราขาดบล็อกหินเพราะว่าเราไปต่อบล็อก
เออแล้วก็มีเพชรแล้วเราสร้างดาบแล้วเราขาดอะไร
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืมเราเอาบล็อกไปต่อเป็น My Dream เผื่อเจอ Piglin Brute ดีกว่า ถ้าเจอ Piglin Brute พวกผมน่าจะไม่รอดอะ
เจอทองแป๊บทองอยู่ไหนวะ
เอาอาหารมาเตรียมก่อน
เจอทองอันนี้ไงขุดปุ๊บเจอปั๊บ
แล้วก็นี่
อ้าว skeleton มาเฮ้ยหาเรื่อง
มันหาเรื่องเองเหรอ
เออ
เองได้ดาบเพชรยัง
มา
ดาบเพชรเองมียัง
อย่าง
เออเลยไม่ทิ้งให้เองเลยนี่หว่ามามามา พี่ดิ ข้างหลังเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวไอ้เนี่ยเดี๋ยวดาบเพชรหาย โอ้โห จะโตน้ำจังเลยวะ ไม่ได้เอาไม่ได้เอานะ เฮ้ยเอ้ยทิ้งผิดอันเอาไป
นี่
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งของยังไม่พร้อม
เริ่ม
อืมเราเอาเก็บไป เราขาดอะไรอีกวะ ขาดอะไรอีกปะ
น่าจะไม่แล้ว
ครบแล้วไม่ใช่เหรอวะใช่ไหม พร้อมบวกแล้วทุกคนผมพร้อมบวกแล้ว
ไปไปเลยไหม
เรา save ไว้ก่อนไหมอะเผื่อเราตาย
เออ
มานี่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 
เอาของเหล็กไปดีกว่า
ไม่ไม่เอาของพัดเพชรไว้นี่แหละแต่ว่าเราเอานี่ไว้เอา save เตียงไว้ตรงนี้วิธีผับวิธีมานี่ ระวังเตียงแล้วเรากด save ไว้
อ๋อโอเคแป๊บนึงเตียงเตียงกู
เรา save เรา save แล้ว
เอ็งกดอีกทีดิ
หึ
เดี๋ยวบัก
เผื่อว่าก่อนนี่ไง respawn point เนี่ย respawn point set เนี่ย
อีระมามา
และอย่างหนึ่งคืออะไรไหม
ฮะ
เหล็กด้วยเราเตรียมเหล็กไว้ก่อนเราเอาเหล็กไว้ที่นี่แหละ ไม่งั้นเรียบร้อยใช่ไหม ล่วงหมดตัวตายปุ๊บจบเลย นี่ตรงกล่อง เออ
เราของไปแค่ไม่กี่อย่างดีกว่า
เฮ้ยเอาไปหมดเลยนี่แหละไม่งั้นเดี๋ยวไม่พร้อม เราเอาขนมปัง
ไม่เราหมายถึงแบบของที่ไม่จำเป็นจริงๆ
เอาเนื้อไว้นี่เอาเอานี่ไว้เหล็กไว้นี่เอานี่ไว้นี่
ของที่ไม่จำเป็น
เก็บไว้
เราไว้
อันนี้เก็บไว้ถังน้ำไม่จำเป็นเพราะว่ายังไงเราก็ต้องไม่ได้ตักอยู่แล้วฟินเราเก็บเอาไว้เผื่อเราหลงในนรก
อ๋อ
อันนี้เอาไว้ถ่านไม่จำเป็นเอาไว้ตรงนี้
ส่วนเพชรเอาไว้
ชิ้นงาน steel เอาไปด้วยโอเค เก็บของเก็บครบแล้วดิเราพร้อม
หนึ่งเพชรเอาไว้
หนึ่งมิตรก็เอาเว้ยไป เราพร้อมละ
แล้วก็
ไปไปบวกกัน
มา
ไปไปด้วยกันไป เราขอดูบูเพดานก่อนเอ้ยโอ้ยมีทองแต่ยังไม่ขุดดีกว่าเลยบูเพดานตาย มาวิดิไปไปนรกกัน เอาแล้วโซ่มันจะไปด้วยเหรอวะไปวิดิไป อี พี นี้บุกนรกว่ะทุกคน
หยุดทิ้งเลย
เอาค้างอ่ะทุกคนโอ้โห เราอยู่ไหนกันเนี่ยทุกคน โอเคเราบุกขึ้นนี่แล้วกลับ
โอ้โหกาเวล
โอ้โห มันอยู่ไหนกันว่า วันนี้เราไปไหนกันดีอะ เราเตรียมพร้อมมาแล้วไม่ใช่เลย นี่ข้างบนไหม ไอ้นี่ไงข้างบนแมกมา แล้วก็มีโกนี่ด้วย
มันมีของแม็กมา
แต่ว่าจะออกไปยังไงวะ เราอยู่ข้างบนหรือข้างล่างก่อน เอ้ยแล้วขุดควอตเลยด้วยเราเอาเลเวลขุดควอตขุดควอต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  นี่ได้เลเวลโคตรเยอะอ้าวทำไมควอตแค่อันเดียว
เราขุดเราขุดทองมาทำไม เราไปแลกกับพิกลิน
วูดี้วูดี้วูดี้
ฮะ
เราหาทางไปเอ้ยเจอ bedrock เหรอเออ bedrock
เดี๋ยวเรา อ่าเอ็งเอ็งอยู่ไหนอ่ะ
แปลว่า ฮะ
เอ็งอยู่ไหนลงมาเหรอ
เอ้ยเราเห็นชื่อเอง เราเห็นชื่อเองอยู่
เราเห็นคือเองอยู่
ครับเราขอขุดก่อน
เราคุณทองคุณทองเลย นี่ไงเบลจริงด้วย
แปลว่าเราอยู่ข้างล่างสุดไหม
เออน่าอยู่ด้านล่างสุด
แต่เราจะ งั้นเราต้องจำทางกลับให้ได้นะถ้าเรามา
นี่คอร์สเองขึ้น
โอ้แล้วประตู Nether อยู่ไหนอะ ประตู Nether เราอยู่ไหน
ขึ้นไป
อ๋อนี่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  วูดี้ เราขุดขึ้นไหมเพราะเราอยู่ข้างล่างสุดอะ นี่ไงแมกมาวูดี้
ใช่
แมกมา เราเอานี่มา ไปต่อขึ้นกันวูดี้ต่อขึ้นต่อขึ้นเลย เป็นอะไร เปล่าเปล่าไม่พูดเอง
เอ้ยเองใกล้ขึ้นถึงอ่ะ
เดี๋ยวขอต่อเดี๋ยวเราขอเสียงเอง
ใกล้ถึง
ไปคนไปคนไป ต้องนั่ง
เฮ้ยดีนะเอาอาหารมาด้วย
โอเค วูดี้ บอกก่อนนะว่าเองต้องจำให้ได้นะ จำไม่ได้คือจบนะ
ขึ้นมาได้ยังไง
ยัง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 อีกเลยยาวเลย ที่ถ้ากูไปอยู่ใต้ลาวากูจะทำยังไงวะเนี่ย
เออ
วูดี้เราไม่เห็นชื่อเองแล้วอะ
เออก็เห็นชื่อเองละ
เราขอคูณให้เองแล้วกันนะ
แต่เองเลือกด้วย
เออนี่ไงวูดี้เอง เราขุดให้เองขึ้นมา
เองเห็น
เมื่อไหร่มึงจะถึงวะ โคตรสูงอะเนาะ เฮ้ยได้เสียงอะไรได้เสียงพิกลินว่ะ
ฮะ
เออเออเออได้เสียงพิกลิน นี่เราดิขึ้นมา
โอ้มองไม่เห็นตรงไหนมองก็ไม่เห็นอะไรเลย
เออ ยังไม่สุดอีกเหรอวะ
ไม่สุด
ไม่หรือมันสุดแล้วแต่ว่า
ไม่สุดแล้วมันจะเป็นยังไง
ไม่เจอว่ะ ไม่ได้เอาอ้าวเอ็งคือคือเอ็งขุดขึ้นมาแล้วเหรอ โอ้ย มันอยู่สูงจังวะ อยากได้ยินเสียงอ่ะเนี่ย อะไร ถึงยัง
แต่เสียงมันคือใช่นะ
ถึงยัง
ไม่รู้อะ
เฮ้ยอยู่ที่ไหนกันแน่วะ
เออ
เราจะกลับไหม
เออกลับดีไหม
อูถ้ากลับมันยาวเลยนะ เฮ้ยเราลองขึ้นดูเผื่อเผื่อขึ้นถึง
อ่าบาดเนี่ยไม่ว่าบาทเนี่ย
ฮะ ช่วยหน่อยได้ไหม เชี่ยขุดจนพี่เอ็กซ์จะพังดิ
เหล็กเหรอ
เออ
พี่แจ็คเหล็กจะพัง
เออ
โอ้โห
กลับดีไหม
เอ้ยกลับดีกว่าแล้วอ่ะ
ขุดลงยาวๆใช่ไหม ขุดยาวๆ
อ้าวถ้า pickaxe เหล็กเองจะพังแล้วเองจะขุดกลับลงไปไหม
เออว่ะ เหล็กอยู่ที่นู่นหมดเลย
อุ้ย เหมือนจะเป็นเหล็ก
วันนี้วันนี้ขวาภาวนาให้ทันขวาขุดลงไปเลย ทำไมไม่ไหววะคุณ
ไม่อยู่ที่ไหนวะ
คือประเด็นคือแบบเสียงมันใช่เลยนะเว้ยแต่ว่ามันไม่เจออะ
เออไม่เป็นสักที
อุ้ยว้าวพี่เอกจะพังเร็ว พี่เอกจะพังวูดี้
โอ้โห
ทำไงดีอะเฮ้ยถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่
เอ้า
ใช่ไหมมันเป็นอุโมงค์อะ pickaxe จะพังอะเอ็ม pickaxe ได้ไหม
ฮะ
มันใช่ป่ะมันใช่ป่ะ
มานี่มานี่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เปล่า ไม่ใช่วะ
โอ้เสียงนี้โอ้ยแล้วกูโดดลงมา
ไอ้ขุดไอ้ขุดไอ้ขุดขุดได้ไอ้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 ขุดได้
มีคนตายอ่ะ เราขุดไม่ได้
ใช่เหรอ
เราอย่าซ้อนกับเองเอานี่ไงขุดได้
ขุดขุดไว้ ย่อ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  ไอ้วูดดี้ต้องขุดลงไป
นี่ไงตรงนี้ไงประตูนี้เธอ
ฮะ ใช่เหรอ
เออ
ไปหาไป ไปหาไปหาไป
กลับกลับกลับ
กลับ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 ขากลับไปกลับบ้าน
เย้ เดี๋ยวไม่ได้เกิดมา ก็มี
เมื่อกี้ใครเป็นเหมือนเหมือนไอ้ผาบ้าง ภาพมันเป็นเงี้ยเป็นเงี้ยอย่างเงี้ยใครเป็นบ้างเมื่อกี้
ก็เป็นอยู่
เมื่อกี้ไอ้ภูผาเป็นอย่างนี้ด้วยพี่อัน ภาพมันกระตุกอะ ไม่น่าลงเลย shader
ไม่น่าลงเหมือนกัน
เรารอดแล้วเราเราฆ่า pickaxe ก่อนเลยตอนเนี้ย
เรา เราไม่ใช่มนุษย์
ฆ่า pickaxe ก่อนเลย โอ้ยบล็อกก็เยอะชิบหาย
โอ้ ได้บล็อกคอร์สกลับมาด้วย ไม่ไม่ใช่บล็อกคอร์สได้แร่คอร์ส
ครับครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอ็นพวกเราบ้านรวยกันแล้วล่ะ
โอ้โหโกสี่สิบเจ็ดเลยเหรอ ผ่าเมื่อกี้เห็นเห็นใช่ไหมเมื่อกี้เป็นอะไรอะ
ใช่
เป็นไง
แต่ก็
มากๆ ใช่ไหม
อ่า
คิดเหมือนกัน โอ้โหเชี่ยเราจะไปกันหรือเปล่ากันดีวะ
เออ
อาชีพในนี้ไม่มีด้วยดิ
ได้ตังค์
เฮ้ยเอาขอตังค์ด้วยดิเพื่อน ตัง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 เออ
เราตังค์เหรอ
จบ อี พี สองไหม
ใช่ไหม
และ อี พี สามไปผจญภัยดีไหมไปหาหมู่บ้านนะปะ อ่ะบอกกับท่านผู้ชมดิ
จี ที เอ เหรอ
เปล่า
อ่ะเอาตังค์ไป
ไม่ เฮ้ยตังเหรอวะไหนตังวะ
ได้แล้วนี่
อุ้ยรวยเรารวยเฮ้ยเหรอเรียน จบ อี พี ไหม อี พี สอง เราไป อี พี สามกันต่อไหม
เออจบแล้ว